นี้ยังได้ต่อโอ้โห หวานแน่นๆเนื้อแน่นๆ6,000
วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตยอู้ วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด
เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่นาทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็กลับมากันที่เกมวิถีแห่งกิเลสอีกเช่นเคยครับในทุนหลักร้อย500 บาทของเราในวันนี้
Nope.
เราจะไม่ทำการซื้อฟีเจอร์วันนี้เราจะมาลองหมุนนอกกันดูนะครับว่าไอการหมุนนอกน่ะมันจะปังเหมือนกับที่เราซื้อฟีเจอร์หรือเปล่านะครับในครั้งนี้ก็อยู่ที่ดวงเราด้วยกันนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาตามระยำไส้ติ่งนะครับก็รายละเอียดใต้คลิปนี้เลยสามารถมาร่วมสนุกกันได้เลยนะจ๊ะรายละเอียดใต้คลิปนี้ทั้งนั้นเลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมไม่อยากพูดเยอะมันเจ็บลูกคอนะครับนะก็ทุน500 บาทของเราในวันนี้นะครับแนะนำนะครับให้เล่นเป็นประมาณ40 บาทถึง30 บาทนะครับมันกำลังดีเลยนะครับถ้าเล่นมากกว่านี้เราอาจจะหมดด่างได้ง่ายเลยนะครับแต่ก็40 บาทผมคิดว่ากำลังมาตรฐานเลยนะครับถ้ามันมาดีถ้ามันคอมโบหนักให้เราในวันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามีเฮแน่นอนครับวันนี้ขอให้ได้เกิน 5,000 บาทก็พอแล้วครับผมไม่ขอมากเลยวันนี้นะถ้าขอมากไปแม่งอาจจะโลภมากลาภหาได้นะครับคุณครับ มาหน่อยเฮ้ย พี่น้องนะพี่น้องเอ้ยนะครับเราจะรอเราพี่น้องเอ้ยอ่ะไปครับผมมาครับสวยงามคุณมูลนี้จังหวะนี้ยังได้ต่อโอ้โห หวานแน่นๆเนื้อแน่นๆ6,000 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรจะเกิดแม่งเกิดขึ้นจริงๆแล้วผมจังหวะนั้นนะ
Nope.
เฮ้ย ตึง ขนลุก ว้าว อลังการนาซ่ามากครับผมเมื่อกี้นั้น โอ้โอกาสน้อยมากที่จะมาแบบนั้นแต่มันเกิดขึ้นกับผมคนนี้ 6,200โอ้โห ที่แบบอะไรครับเนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะเกิดขึ้นแต่วันนี้มันเกิดขึ้นกับผมคนนี้เลยครับณตรงนี้ที่หน้าจอคุณก็ได้เห็นเลยครับผม มาเป็นหน้า ไม่ต่อนะผมพักเลยนะครับทุน500 บาทแต่ 6,500 เรากำไร 6,000 เน้นๆเลยนะครับ โอ้โหของเขาไม่จ่ายดีของเขาแม่งแรงจริงแม่งแรงจัดจ่ายดีจัดนะ โอ้โหพักเลยละกันครับเอาไว้คลิปหน้าเลยละกันครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม